ทิ้งขั้วไปให้มันไหม้เนอะ
อ๋อ ลุงชัยบอกไผ่ อู้ก็ไข่
เออไปให้มันไหม้
เออเตอมันไปไหม้ได้ไงไป อ๋อ อย่ามันไปไหม้ได้ไง ต่อแขน เสี่ยงเห็นติ๊กติ๊กป่ะ
ไอ้แซม
เนี่ยมาปอโทษปอสะดุ้งสะเด็นหมด
หาบอกยิงขั้ว ได้เหี่ยวน้ำใส่ยัง
ก็มันจะไหม้ไปอะไรก็ได้
ไอ้ควาย ยิงหน้ามาจ้างยิงขั้วมาจ้างยิงยังมาบอกฮะ
โอ้ก็จ้างอะอะไรมันไหม้หรอ
กูยิงเอาน้ำใส่ยัง อย่ามาเง่า
เออเอามาครับผมมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับมา ตอนนี้เราก็จะย่างชิ้นกันนะครับ อ่ะกำข้าวไว้ ครับผมเดี๋ยวสักกำนะครับ เอารอชิ้นสุก สักกำเดี๋ยวเราก็จะเอาไปซอยนำไปซอยแล้วเราก็จะมา คั่วข้าวอันนี้จะเป็นข้าวนึ่งอันนี้ข้าวอะไรข้าว อันนี้ข้าวนึ่ง
ข้าวนึ่ง
ข้าวนึ่งครับผมอันนี้เราก็จะคั่ว หรือว่าถ้าเรามีมีเทคนิคนะครับถ้าเราอยากจะฮื้อมันลำหรือว่า เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับจำจำได้เลย ท่านสามารถจำแล้วเอาไปทำกินที่บ้านได้ เทคนิคของผมนี่จะจะคั่วทีละเม็ดนะครับ เพราะว่าเราจะบอกคั่วกำเดียวมันจะต้องคั่วกับเม็ด
คั่วกับเม็ดแต่ป้อเนี่ย
ข้าวมันจะหอมครับแล้วทีนี้มันจะสุกพอดีพอดีถ้าเราไปคั่วทีละเคิงหรือว่าทีละนักๆนะครับ มันจะสุกแบบทั่วเม็ดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องคั่วทีละเม็ดแล้วเราอย่าหัว
แต่ฮะจะคั่วเนี่ย เดี๋ยวหาว่าแตกได้ควาย เดี๋ยวให้คั่วคนเดียวคั่วกับเม็ดโป้อย่าง ไม่ได้ดิงได้นะหักเรียก
มานี่มานี่
มานี่ทิ้งย่างกินไปเดี๋ยวให้คั่ว
เราไปคั่วที่ไหน
เนี่ยกะ
รอก็ต้องรอตามคิวอ่ะ
เออ
ตามคิว อ้าวได้หรือยัง เอาแล้วบอกแบบมีเดียมเนี่ยมีเดียมเนี่ยลาบดิบยังหัวป่ะเอากระมังมาป่ะ
มันสุกหรือยังแต่กี้หิงอู้ว่าเอามันสุกสุก
เอาแบบ
แล้วประเดี๋ยวหิงเอาดิบดิบ
เอาดิบ
ควาย
มีเดียมมีเดียมมีกูจังมีเดียมเหรอดิบดิบสุกสุก ลาบดิบยังกิน
แล้วกี้หิงอู้อะไร ย่างกินที่มันสุกเนี่ย
บะสุกก็ได้หรอเอาเอาบะสุก มีเดียมมีเดียม
เอามันหมอกพอหายบอดีก็ได้
เออหมอกพอหายบอดี โอเค งั้นต่อย่างต่อไปครับ ปิ้น นี่ ตอนนี้ก็ สะอาดเป็นที่เรียบร้อย
แต่คือมาสั่งว่าแต่งงานนี่อย่างไรเต็ม
โอ้ก็ใครไปหันตางอนผมมันจะมีเหรอ
โอ้ย
นี่ก็ดีแล้วมันกระชุ่มกระชวยเนี่ย เย็นเนี่ย อ้าวต่อเลย มะนาวพริก มะนาวนี่ใส่เป็นแก่นเลยกะล้างล้างล้างซอยใส่เป็นแก่นเลยกะ
อ้าวก้าไอ้ควายกลายเป็นไส้เป็นแก้น
ผมนึกว่าล้างล้างล้างใส่เหมือนผักชีต้นหอมเลยกะ
ทิ้งยังมาซอย
ซอยมะนาวนี่นะลวดใส่ไปเลยกะ เอาฝานฝานฝานใส่เลยกะ
แล้วจีนนี่สุกหรือยัง ฮะ
ก็ยังบะสุกเตื้อนะก่อนช่วงเวลาเขารอจีนเนี่ย ก็เขาเขาจะฝานฝานฝานใส่ลงไปฝานยังบะม่วงเลยกะ
แห่ยัง
อ้าว
ผ่านเป็นกีบเป็นกีบกินมันเคยผ่านนะมะนาวอ่ะ
ก็บอกเกยนะ
บนคิงมันเง่า
มามาล้างมาใส่ ปอปอก้าลุงชัยมะนาวเนี่ย
ยังมาปอไอ้เต็ม
ไปซื้อให้หมอ
กินจะกินมะนาวว่ากินจะกินจีน
ก็กินตึงสองอย่างแต่รสชาติมันครับ
โอ้
มีแหมสักห้าร้อยก่อน พอก็พอนะก้ามาตีมาก็เปลือแล้วเหรอ
ไอ้กินว่าเดี๋ยวกินกูว่าได
พอละพอโอ้เยอะแยะ พอละ อย่างอย่างใหญ่วะ หอมนี่อย่างอันน่ะลุงชัย อันนี้ล้างมาหมดลุงชัยเอาแฟบบ่แฟบใส่บ่ตามดม
ล้างมาแล้ว
ดมบ่อแล้ว
ใส่เฟรโป้เองกินกินเฟรปะ
แล้วมันยังมีกลิ่นอย่างนี้อ่ะ
ก็มันหอมมันก็มีกลิ่นกะ
มันเหม็นลุงชัย
เงย
ก็มันเหม็นเนี่ยก็ยังมาใส่แฟบ
ใส่โป้ใส่โป้อย่างไอ้เต็ม
ก็มาใส่ หอมหอมหอมขนาดหอมแท้ๆเลยเฮ้ย โอ้หุยแบบต้องล้างก็ได้หอมขนาดเลยเฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ ครับผมตอนนี้ก็ ซอยเครื่องไว้รอเลยนะครับ นี่จะเป็นหอมแดงครับ มา
แต่คว้าเต็ม แต่มืดจะข้ามละ
โอ้ไปฟังมันอย่างก้อยกันลุงชัยก็ได้ ใส่ลงไป
ไม่จริงจะคั่วอย่างกำเม็ดไอ้เซม
โอ้
โอ้
ไอ้มันจะสุกบ่เท่ากันนะ
เออ
มาเดี๋ยวผมจัดการระวังระวัง กวาดไปเรื่อยๆเนาะ ลุงชัยจะไปไหน
ฮะไปซ่อซื้ออย่างกิน
อ๋อไปซ่อซื้อกิน
วันนี้กัดนั่นเปิ้นมี
แล้วยังมารอกินเนี่ยกินด้วยกันเนี่ย มารอเลยอย่าไปซื้อกินก่อนอีก
เออหาใครอยากหาหิวข้าว หิงคั่วไปให้มันไหม้เนอะ
เหรอ ลุงชัยบอกไผ่ อู้ก็ไข่
เออไปให้มันไหม้
เออ ไม่มีไงทำไมคือโกคอปะโกกไปเดียวนี่ก็ได้ปะลุงชัยโกกก่อนก็ถึงได้
อ่ะเนี่ย
ถ้ามันไหม้นะ
เออ
เออ ไปเด้อไปแล้วไปทางใดก็ไปเด้อ นี่ไปไหม้ แต่ว่า เกียมันบักขึ้นแสงนะผู้ชายเออมันไปไหม้ได้ไงไป อ๋อ อย่า โอ้ยมาลวกมันนึงมาลวกอ่ะ อย่ามันไม่ได้ใหญ่ ต่อแขน อันนี้มันก็ยังใหญ่ไปล้ำเหลือป่ะ เสี่ยงเห็นติ๊กติ๊กป่ะ
ไอ้แซม
ไอ้ยังมาปอโทษปอสะดุ้งสะเด็นมาดู
หาบอกยิงขั้ว ได้เหี่ยวน้ำใส่ยัง
ก็มันจะไม่ไปอ่านลงไทยก็ได้
ไอ้ควาย ยิงหน้ามาจ้างยิงขั้วมาจ้างยิงยังมาบอกฮะ
โอ้ก็จ้างกะอะไรมันไม่หรอก
กูเหี่ยวน้ำใส่ยัง อย่ามาเง่า
เออเอามาอ้าวอ้าวลุงชายขั้วจ้างลุงชายขั้วคนเดียวเลยอันนี้มันเป็นสูตรของเสมนะ
ไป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  ควายจัดหมาเสอะไปเสอะแง่วเพื่อใจคั่วเข้าเสือกเอาน้ำใส่ ลวกมามีที่ติไอ้เสมนี่นะ